วานนี้ผมไปส่งเบบีนะลูกผมนะ ไปส่งลูกผมนะ ลูกผมเข้าบ้านแล้วแล้ววิ่งกลับขึ้นมาอีกมากอดมาพ่อ ภาพนี้ทำไมมาเอามาฉายให้คนดูหน่อย ภาพนี้ก็บอกว่าฉายคนเมืองแนง คอยบ่ติดใจยังหรอกลูกเอาคอยไปรับลูกไม่ได้ติดใจก็อยากเอาไปลงก็ไปลงว่าเป็นกล้องวงจรบ้านคุณแต่กล้องวงจรอ่ะมันมาจากอะไรมาจากเจ้าของบ้านเปิดด้วยคนเดียวถ้าจะหลุดออกมาน่ะหลุดออกจากเจ้าของบ้านไม่มีคนอื่นหรอกไม่มีใครเป็นผู้อยู่อาศัยลูกน้องหรือว่าพนักงานในบ้านน่ะไม่มีใครกล้าไปเอากล้องวงจรเจ้านายมาโพสหรอกนอกจากเจ้านายจะสั่งให้โพสถูกไหม เจ้านายเอาทุกเธอเปลี่ยนทางงานที่บ้านเจ้านายเธอเจ้าเราเธอบอกว่า ฉันไปแอบเอากล้องวงจรบ้านเจ้านายมาโพสลงโซเชียล มันจริงหรือไม่ นอกจากว่าเจ้านายหลุดออกมาจาก อันนั้นแล้วแล้วก็เจ้านายก็สั่งให้ลูกน้องโพสซึ่งต้องการอะไรก่อนที่จะโพสโพสไปอย่างนั้น ไม่มีใครว่าใครบอได้ว่าใครกับบอได้เป็นโพสบอกว่าอะไรกีดกันบ่กีดกันแต่สิ่งที่ทำไม่ถูกต้องการที่คุณเอากล้องวงจรแล้วตอนฉันไปรับไปส่งลูกนี่ ฉันไปบ้านละบอกเธอล่าสุดฉันก็บอได้ไปถ่ายคลิปบ้านเพื่อลงโซเชียลเลยฉันไปถ่ายตอนที่ฉันออกไปแล้วกับลูกฉัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำลองคิดดูแล้วว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คุณเอาภาพกล้องวงจรฉันไปรับลูกแล้วคุณเอามาเผยแพร่ต่อสู่สาธารณชนถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้องคุณทำต่อไป นะครับ แม้กระทั่งป้าที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็ดีส่วนดีก็ดีแต่เขาบล็อกเรา อืม เราก็อุตส่าห์บอกว่าเจ้าก็ขอไม่มีปัญหาอย่างกันเด้อป้าจอ เออป้าจอกับผมนี่ไม่มีปัญหาผมบอกเลยว่าผมไม่มีปัญหากับเขาแต่ว่าทำไม เขาถึงบล็อกผมผมไม่รู้เขาบอกว่าต่อไปนี้ที่ติดต่อผ่านป้าแอนไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่ได้โฟกัสที่ตัวป้าจออยู่แล้วลูกฉันเท่านั้นที่เป็นหลักใช่ไหมล่ะ แล้วพอตัวเองทำเอาเอากล้องวงจรไปลงแล้วแล้วเขาคอมเมนต์ด่ามันก็ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะคุณทำหาเรื่องให้ตัวคุณเองเจ้าหาเรื่องตัวเจ้าเอง เออคอยว่าได้ว่าคอยว่าคอยอยากคุยกับเจ้าแต่ว่าคอยมีลูกอย่างคอยต้องสื่อสาร เจ้าสิสร้างเจ้าสิสร้างคอยแห้งอะไรกันแล้วแต่แต่ว่าต้องแยกแยะว่าระหว่างสั่งกับติดต่อลูกกับพ่อเขาต้องติดต่อกันให้ได้นะครับ ไม่เคยกีดกันไม่เคยกีดกันลองพิจารณาดูสิ่งผมสิ่งที่ผมเล่านะครับไม่มีใครกีดกันใครนะผมย้ำว่าไม่มีใครกีดกันใครแต่ลองฟังดูว่าติดต่อไม่ได้โทรไปก็ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
คือสีผม
โทรไปก็ไม่มีโทรไปก็อ่ามีเบอร์ ทีเนี้ย พอ ป้าแอนที่ผมติดต่อประจำเนี่ย เออเหมือน เหมือนอ่าแม่น้องพูดว่าอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมเขาก็เลยเอาเนี่ยแหละอาจจะเป็นจากพูดแม่นกด้วยแหละมั้งที่ว่าแม่นกพูดว่าฉันถ้าถ้าฉันมีลูกอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็เลยตอบเดี๋ยวกล่องวงจรนั่นแหละ เขาเรียกว่ากล้องวงจรนี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมทุกคนมาเปิดแปลว่ามัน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 บ่งบอกถึงความปึกแม่ที่ที่คุณไปแบบเหมือนเอากล้องจาก อะไรมันบ่งมันบ่งบอกถึงความปึก
ตีผมอ่ะ
มันเหมือนปึกซ้ำปึกซ้อนปึกซ้ำซากอะไรเงี้ยมันเป็นปึก
เพื่อผู้อีก
มันเป็นปึกหลายๆชั้นแหมคนเราเป็นปึกเดียวใช่ไหมแต่ว่านี่อาจจะเป็นปึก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 อะไรเงี้ย คืออยากเอาชนะเราอ่ะให้มันฉลาดกว่านั้นหน่อย ให้มันดูดีกว่านั้น
เอออันนี้
สร้างภาพให้เป็นแถมยังทำให้ตัวเองติดลบอันนี้ขอโทษด้วยนะว่าต้องการจุดประสงค์อะไรถึงเอาฉัน
ไม่ไปใส่
กับลูกฉันไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณไม่รับอนุญาตเลยแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมไม่ตำหนิแต่ให้สังคมดูเอง
เลย
อืมให้ฟังเอาเอง
เอาเหรอ
อืมคือเป็นตายากแท้ไปรับลูกแท้เชื่อเป็นเรื่องเป็นเล่าเมื่อวานนี้ไม่มีดราม่าอะไรเลย หมู่บ้านนี่ทุกคน happy ทุกคนดีใจเหมือนว่าใต้ตาตัวเกี่ยวพอมาพอมาเจอพ่อมากินข้าวมาเป่าเค้กไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าดราหมกอะไรแต่มันมีดราม่าเพราะอะไรเพราะคุณเอากล้องวงจรปิดมาฉายคุณโดนประเทศไทยด่าทั้งประเทศ แล้วคุณถามว่าคิดว่าคุณบอกว่าฉันหาเรื่องคุณบอก หยุด หยุดการทำแบบนี้ใครฟังถ้าเขามีถ้าเขามีความรู้มีการศึกษาฟังเขาจะเข้าใจมีแต่พวกพวกที่แบบว่าปิดหูปิดตาฟังเขาน่ะถึงจะไม่รับฟัง อืม นอกจากคุณจะปิดหูปิดตาแม่คุณจะไม่รับฟังสิ่งที่มันพูดแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าใครดีไม่ดีแต่ผมพูดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เออแล้วเอากล้องวงจรมา โพสหน่อยต้องการบอกคนเหรอว่าฉันไม่เคยกีดกันเหมือนที่พ่อเขาสื่อสารออกไปนะ บอกฉันบอตอบขอความฉันโทรไปกับอะไรติดต่อไปให้ฉันติดต่อผ่านศาลพระภูมิเหรอ ไปเคาะบ้านการที่จะไปบ้านคนฉันต้องมีการ booking ว่าจะเข้าไปนะ จะตอนนี้นะจะให้ฉันไปกดกิ่งมารับลูกจ้าเอาไม่ได้บอกสมมติบอกล่วงหน้าผมไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาก็จะมาตั้งให้ผมอีก ถูกไหม คือฉันไม่ได้พูดมาแบบพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสีสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่กับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกน่ะ ตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างไข่เรื่องอย่างเจ้าก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกแล้ววางลงวางเรื่องการสั่งลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งการมาเลยเอามาผสมกันคนที่รับผลนี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบอเออคำว่าเรื่องลูกนี่ แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่คือจังอ่าอ่าลิสอ่าสร้างไข่คือจัง ทองคำอ่าสร้างคือจังทองคำคือยังอันนั้นแหละอยังในของน้ำนั่นแหละเป็นก้อนเป็นก้อน คอยกับบริวารเพราะว่าข่อยบ่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามึงจะบ่ได้ประโยชน์ต่อชีวิตข่อยอยู่แล้วแต่ประโยชน์ข่อยคือลูกข่อยผลอ่าผลที่ข่อยมีความรู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นอะไรเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมด ผมไม่เคยพูดนะแต่ทำไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไร เมื่อวานนี้เอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องวงจรมาเปิดเมื่อเช้าสิ แล้วครอบครัวเขาก็พากันแชร์ประมาณว่าไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดอ่ากูกีดกันมึงเหรอกูก็จะโพสต์โพสต์ขายขำตัวเองค่ะ อันดับแรกโพสต์ขายขำตัวเองก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวกคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทั้งบ้านจะบอกได้เลย
เดี๋ยว
จริงๆถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะบ้าจริงๆในอนาคตคุณจะเป็นบ้าแบบทั้งคณะเลยคุณจะไม่มีสติสตังในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่มีความสุขนำทุกอย่าง เพราะตอนนี้ฉันกับคุณไม่มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปะทะต่อกันแล้วนะ เออแต่สิ่งที่ปะทะคือเรื่องลูกเรื่องเต้า แล้ววันนี้ เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเอากล้องจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอาเรื่องบล็อกก็ไม่บอกกันฟังดิเอาก็ต้องบอกสิเดี๋ยวหาว่าฉันใจร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐาน ทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมี เป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำ ยำแบบยำเลยล่ะ อืม นะครับส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลท่านจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ให้ศาลท่านจัดการใครอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงังสโยนาระอะไรเงี้ยความที่ความจริงถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้บล็อกคุณเปิดเผยมาสิแต่อันนี้คุณบล็อกฉันแคปไปหมดแล้วคุณส่งความหมายว่าอะไรนั่นนี่นู่น ถ้าฉันไม่ติดต่อผ่านป้าเขาฉันจะติดต่อผ่านใครเพราะแม่เขาไปทำงานแต่คนที่เลี้ยงประจำบล็อกฉันจะให้ฉันทำอย่างไรกับเรื่องนี้จะให้กระผมทำอย่างไรกับเรื่องนี้ มีหนำซ้ำไปแชร์คลิปวิดีโอที่กล้องวงจร เป็นสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายและเห็นรถของเราที่เราไปจอดปุ๊บมีคำพูดคำอะไร ต่อให้เอาสิบกล้องวงจรก็ฉันก็ไม่ย่าน เหตุผลจะฉันตอบว่าอยากกล้องวงจร บางทีมันก็ตลกเนาะ บางทีมันก็ตลกมันตลกอยู่ไม่ใช่ตลกไม่ใช่บางทีหรอกมันตลกทุกที ไม่เคยกีดกันก็ไม่ว่าก็ไม่ได้บอกข่อยว่าได้บอกว่าเจ้ากีดกันอย่างนี้แต่ข่อยแค่บอกว่า เจ้าบอกข่อย เจ้าบอกอ่านความข่อยแถมพี่เลี้ยงเปิดติดต่ออะไรเพิ่นมาช่องทางเพิ่นมีปัญหาเขาเพิ่นเขาโทรศัพท์เพิ่นมาอะไรอันนั้นนี่ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อไม่ได้มีปัญหาเมื่อให้ฉันโทรไปทางสารภูมิหน้าบ้านที่บ้านเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบอมมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง อืมแม้กระทั่ง แม้กระทั่งอ่า พ่อครัวประจำบ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโกรธโกรธเคืองเพราะลูกฉันอยู่ตรงนั้น ถ้าคนฟังแล้วมีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องกีดกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทพระประโอษใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องปกติของคนทำกันใช่ไหม ถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทำให้หมดทุกอย่าง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น ขอเงินค่าต่อค่าเทอมค่าเนี่ยนะผมไม่เคยมีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่ายก็จ่ายตามตลอดแต่ว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็นแบบว่ามาเป็นข้อแม้เป็นอะไรนี่ เดี๋ยวพี่น้องนี่แหละนี่แหละคือสาเหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือ feedback จากกล้องวงจรฉันเลยตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมผมไม่เคยจะพูดแต่ทำไมผมถึงพูดหนึ่ง เพราะมันมีประเด็นไงเอ้า เพื่อนเป็นแรมโกหกนี่หว่าเนี่ยบอกว่าไปรับลูกยากก็นี่แหละพอจะให้พูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด ข่อยบอกเคยบอกเดี๋ยวเอาข่อยเคยบอกบอกผมเคยพูดไปว่าพวกเขาบล็อกผมผมเคยพูดไหมไม่เคยพูด ไม่เคยพูดมีแต่ว่าพูดเรื่องตัวเองครับอ่าเรื่องที่เรื่องทางก็พูดไปตามจบไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าบล็อกอะไรไม่เคยพูดแต่วันนี้คุณจะได้เห็นของจริงนี่แหละคือของจริงถ้าอยากรู้อยู่ในนี้หมด อยู่ในนี้หมดทั้งข้อความที่เขาเรียงความมาว่าให้ เราไป โทรผ่านพี่เลี้ยงตลก พี่เลี้ยงเป็นใคร แต่ว่าเราดีเนี่ยอันไปแอบเราดีขอยองแล้วเราดีเราต้องไข่มวนแล้วเราแยกแยกออกระวังผู้ใหญ่ผิดกันกับเด็กหน่อยเราก็สิถ้ามีเด็กมากเราก็สิแยกต่างหากแต่ถ้าผู้ใหญ่เราจะผิดกันไปตอนเด็กหน่อยต้อง ได้ ความปกติว่าได้เอาความอคติมานำถ้าอคตินำคุณจะเป็นบ้าจริงในอนาคตคุณจะเป็นแบบสีมาโพต้อนรับคุณเลยเลย เพราะคุณมีความโกรธความแค้นครอบงำในสมองคุณตลอดเวลา อันนี้จะบอกไว้ก่อน ครับใครนี่เพี้ยใครไปบางสิ่งใครเป็นคนใจดีตลอดไม่เคยคิดแค้นอาฆาตใครแต่ทำตามถูกต้องแค่นั้นนะครับ